สวัสดีครับ คลิปนี้มาแนะนำ บทเรียนกลุ่มมิตรภาพหรือ บทเรียน TCP นะครับ ก่อนอื่นก็ ขอแนะนำ TCP ก่อนว่า TCP คืออะไรนะครับ TCP ย่อมาจาก Thailand Church Planting นะครับ นะก็ เป็นการนำ T4T ซึ่ง หลายๆคนก็คงจะรู้จัก T4T นั่นคือ Training for Trainer ซึ่งเกิดผลมากนะครับในแผ่นดินใหญ่ ซึ่ง อาจารย์ยิงไข่เนี่ยนะไปประกาศแล้วก็ฝึกนะผู้นำฝึก ครูฝึกที่นั่น แล้วก็ทำให้เกิดผลมากนะครับ ภายใน 10 ปีมีผู้เชื่อ จำนวน 1,700,000 คน ซึ่งถือว่าเป็นการเกิดผลที่มีนัยยะสำคัญมากๆ ฉะนั้น T4T จึงมีการประยุกต์ใช้ในหลายพื้นที่ทั่วโลกนะครับในการประกาศแล้วก็สร้างสาวกแล้วก็ประเทศไทย เราก็นำ T4T เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในบริบทของคนไทย เราเรียกว่า TCP Thailand Church Planting ซึ่งเป็นบทเรียนที่ ถูกออกแบบแล้วก็สร้างขึ้นมาบนพื้นฐานของ บริบทความเชื่อของคนไทยนะครับ ไม่ได้เป็นบทเรียนที่แปลมาจากต่างประเทศนะครับนะเป็นบทเรียนที่ทำขึ้นมา ในประเทศของเรา นะ นำพระคัมภีร์ที่ตอบโจทย์สำหรับคนไทยเลยนะครับเรามาดูนะครับเริ่มตั้งแต่นิยามการสร้างสาวกเนาะ การสร้างสาวกของ TCP นิยามคือ การสร้างสาวกเราต้องนำคนที่ยังไม่เชื่อมาถึงความมั่นใจในความรอดช่วยเขาเป็นสาวกที่เชื่อฟังพระเยซูคริสต์แล้วก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรท้องถิ่นนะครับแล้วก็บทเรียนกลุ่มมิตรภาพก็จะล้อไปตาม คำนิยามนี้ทั้งหมดเลยนะเริ่มจากคนที่ไม่เชื่อเราจะต้องเริ่มจากคนที่ยังไม่เชื่อเราไม่ต้องรอให้เขาเชื่อแล้วถึงจะมาเริ่มกลุ่มมิตรภาพแล้วก็สอนพระคัมภีร์เขาเริ่มทั้งที่เขายังไม่เชื่อนั่นแหละนะครับ ให้เขาได้รู้แล้วค่อยๆ เพิ่มเนื้อหารายละเอียดเข้าไป แต่ละเรื่องแต่ละ สิ่งที่ พี่น้องชาวไทยเนี่ยควรจะรู้นะครับนะกลุ่มบทเรียนกลุ่มมิตรภาพจะมีความแตกต่างจากการเรียนพระคัมภีร์แบบทั่วๆไปนะครับนะทั่วๆไปก็จะมี3องค์ประกอบนะแต่บทเรียนกลุ่มมิตรภาพเนี่ยจะมี7องค์ประกอบนะครับนะ7องค์ประกอบ3องค์ประกอบคืออย่างไรนะครับเรามาดูกันนะ บทเรียนกลุ่มมิตรภาพ จะมี7องค์ประกอบก็คือเนี่ยนมัสการสรรเสริญพระเจ้านะติดตามผลอ่านพระคัมภีร์ก็คือบทเรียนใหม่ใช่ไหมท้าทายให้ออกไปเล่าต่อนะฝึกฝนใน ฝึกฝนสำหรับที่จะไปเล่าต่อ แล้วก็ตั้งเป้าหมายแล้วก็อธิษฐาน ขอพระพรเพื่อความต้องการส่วนตัว นี่คือ7องค์ประกอบนะครับตัวหนังสือสีแดงเป็นตัวหนังสือเป็นองค์ประกอบที่เพิ่มเข้ามา ในกลุ่มมิตรภาพนะครับ ซึ่งทุกครั้งที่เรานำกลุ่มเราจะให้เขาเอาไปเล่าต่อไปแบ่งปันต่อพอเราเจอกันครั้งใหม่เราก็ติดตามดูว่า สมาชิกกลุ่มของเราเนี่ยไปเล่าแล้วเนี่ยเกิดผลอย่างไรบ้างคนอื่นๆที่เขาได้ยินได้ฟังเนี่ยเขาตอบสนองอย่างไรและเขารู้สึกอย่างไรนะครับ เราก็จะติดตามผลนะซึ่งโดยทั่วๆไปเนี่ยมักจะไม่มีการติดตามผลเนาะแล้วก็มีพระคัมภีร์ตอนใหม่ เมื่อเราเรียนพระคัมภีร์ตอนใหม่นะเป็นตอนสั้นๆนะวิธีเรียนก็คือเราจะใช้ในการเล่าเนาะ อ่าน3รอบนะครับอ่านให้เขาฟังนะอ่านให้กับสมาชิกกลุ่มฟังโดยที่ คู่มือเนี่ยเราจะไม่ให้เขาถือก่อน เราจะให้เขาฟัง ด้วยหูคือให้เขาจำนะ3รอบแล้วก็แต่ละรอบเราก็จะถามเขาว่าอ่านแล้วฟังแล้วช่วยเล่าตอบกลับมาเป็นยังไงเนี่ยเขาก็จะเรียบเรียงจากสิ่งที่เขาได้ยินมานะเพราะเรายึดข้อพระคัมภีร์ที่ว่าการความเชื่อเนี่ยเกิดขึ้นเพราะการได้ยิน เราก็จะให้เขาฟังแล้วก็พอฟังครั้งที่3แล้วเราก็จะมีคำถามอภิปรายนะที่จะคุยกันว่า มีใครบ้างชอบตรงไหนอะไรเงี้ยนะมีประมาณ 6-7 นะคำถามอภิปรายกันแล้วก็ เมื่อเรามีบทเรียนใหม่แล้ว พวกเขาก็จะรู้สึกประทับใจเมื่อเขาประทับใจเป็นเรื่องใหม่ที่เขาไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเราก็จะท้าทายเขานะครับเป็นองค์ประกอบที่4คือท้าทายเขาไปเล่า เรื่องนี้ดีไหม ดีแล้วอยากให้เพื่อนของเราได้ยินได้ฟังไหมอยากให้พ่อแม่ให้คนรู้จักเนี่ยได้ยินได้ฟังด้วยไหม ทีนี้เราก็ท้าทายพอท้าทายเสร็จแล้วก็ฝึกเขานะครับ ฝึกให้เขาทำตามเหมือนอย่างที่เราฝึกนั่นแหละนะครับพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะเราก็จะให้กระดาษให้บทเรียนกับเขาแล้วทีนี้ให้เขาฝึก ให้เขาอ่านตามที่เราอ่านนี่แหละฉะนั้นเวลาเรานำเนี่ยเราจะไม่ บรรยายหรือพูดเยอะเพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วคนที่เขาอยู่ในกลุ่มมิตรภาพเขาเรียนแบบเราไม่ได้เราก็จะทำง่ายๆแล้วก็ให้เขาฝึกก็คืออ่านพระคัมภีร์แล้วก็ถามคำถามแค่นั้นเองนะครับฝึกเขาพอฝึกเสร็จแล้วก็ตั้งเป้าหมาย มีคนที่เราต้องการให้เขาได้ยินได้ฟังเนี่ยเขาชื่ออะไรบ้างนะจดรายชื่อมา5รายชื่อเป็นอย่างน้อย แล้วก็อธิษฐานขอพระเจ้านำ ในการเอาไปเล่าแล้วก็ขอให้พระเจ้า สัมผัสเขาให้เขาเปิดใจแล้วก็ตอบสนองต่อข่าวประเสริฐหรือพระคัมภีร์ที่เราไปเล่า นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คืออธิษฐาน ขอพระพรนะเพื่อความต้องการเป็นการส่วนตัวนี่คือ7องค์ประกอบที่ เวลานำกลุ่มมิตรภาพเราจะต้องนำใช้ทั้ง7องค์ประกอบเราจะทิ้งองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าทิ้งไปแล้วมันจะไม่คอมพิวหรือมันจะไม่มีประสิทธิภาพจะไม่บรรลุผลตาม จุดเป้าหมายของการเรียน บทเรียนกลุ่มมิตรภาพนั่นก็คือการสอนแล้วก็สร้างในคราวเดียวกัน นะครับใช้ทั้ง7องค์ประกอบเนาะ แล้วก็วิธีนำนะครับ เรามีเคล็ดลับการสอน เราจะมีชุดเอกสารสำหรับผู้นำเนี่ยเอาไปอ่านทำความเข้าใจก่อนก็คือเคล็ดลับการสอนเราจะต้องอ่านก่อนนะในนั้นจะมีจุดประสงค์มีวิธีการมีคำอธิษฐานอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในนั้น เยอะสำหรับการที่ผู้นำเนี่ยจะเตรียมตัวแล้วก็นำไปเล่านะ นำไปสอนนะครับอีกชุดหนึ่งก็คือเนื้อหาบทเรียนนะครับเรามีบทเรียนแค่กระดาษใบเดียว A4 นะหน้าหลังแค่นั้นเองนะครับนะทั้งหมดก็อยู่ในนั้นเราจะไม่เอาพระคัมภีร์ไปเราจะไม่เอาไปเราแค่ paper ไปนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องบรรยาย นะอ่านพระคัมภีร์แล้วก็ถามคำถามพูดคุยกันแค่นั้นเองแล้วก็ตั้งเป้าหมายแล้วก็ พึ่งพระเจ้าเนาะแล้วก็ การนำบทเรียนเราจะต้องนำ อาทิตย์ละครั้งนะเจอกันอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งแล้วก็นำอย่างต่อเนื่องตั้งแต่บทที่1ไปจนบทสุดท้ายนะครับเราจะข้ามไปข้ามมาไม่ได้เนาะ เราจะ แบ่งครึ่งนะบทเรียนหนึ่งเราแบ่งเป็น2ครั้งก็ไม่ได้นะครับเราจะต้องนำทีเดียวทั้งหมดเลยนะในรอบเดียวเนาะ แล้วก็มาดูถึง บทเรียนนะ ทั้งหมดเนาะบทเรียนกลุ่มมิตรภาพเรามี36บทเรียนนะครับนะมีพื้นฐาน5บทเรียนความมั่นใจในความรอด8บทเรียนสร้างสาวกเร่งด่วน15บทเรียนนะการเป็นคริสตจักรนะมีคุณสมบัติตามคริสตจักรในพระคัมภีร์3บทเรียนนะครับการเป็นสาวกตลอดชีพอีก5บทเรียนนี่คือวิธีบทเรียนกลุ่มมิตรภาพที่จะสอนแล้วก็สร้างสาวกในคราวเดียวกันแล้วมาดูรายละเอียดเนาะ5บทเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยเนื้อหาบทเรียนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ5บทเรียน พื้นฐาน เริ่มตั้งแต่ บทที่1ก็คือพระเยซูผู้ให้อภัย นี่ก็เป็น บทที่นำให้คนที่ยังไม่เชื่อเนี่ยได้รู้ว่าพระเยซูมาเพื่อที่จะ ชดใช้เพื่อที่จะยกโทษไปคือใช้ความเชื่อ นะไม่ใช่ใช้การกระทำนะถ้าใช้การกระทำเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ กระทำดีได้ตลอดชีวิตของเราได้นะครับให้เขาได้รู้ว่าโอ้ความเชื่อก็ทำให้ได้รับความรอดบทเรียนที่2คือทูตสวรรค์และวิญญาณชั่ว นี่เพื่อที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยได้รู้ว่าเราอยู่ ในโลกใบนี้ที่ซาตานเนี่ยครอบงำอยู่ เราอยู่ภายใต้วิญญาณชั่วที่พยายามที่จะโจมตีชีวิตของเราเราจะต้อง ออกจากตรงนั้นแล้วก็จะต้องมาพึ่งพระเยซูมาพึ่งพระเจ้านะครับ บทเรียนที่3เป็น เรื่องพระเยซูสร้างโลกให้เขาได้รู้ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยพระเยซูเป็นผู้สร้าง บทที่4พระเยซูสร้างมนุษย์พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ แล้วก็ ให้มนุษย์ดูแลสวนให้มนุษย์กินผลไม้ทุกอย่างได้ยกเว้นผลไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่ว ผลไม้ต้องห้ามนะครับ บทที่5ความสัมพันธ์ที่แตกหักเป็นเรื่องที่ มนุษย์ไม่ได้ฟังไม่ได้เชื่อไม่ได้ทำตามคำสั่งของพระเจ้านะไปกินผลไม้ต้องห้ามแล้วก็ทำให้มนุษย์นั้นถูกแยกออกจากพระเจ้านะครับนี่คือ5เรื่องแรกที่เราให้พี่น้องที่ยังไม่ได้เชื่อแต่มาฟังเรื่องราวของพระคัมภีร์นะครับ5เรื่องแรกแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปต่อนะความมั่นใจในความรอดอีก8บทเรียนนะครับ8บทเรียนนี้เริ่มด้วย การตรึงกางเขนนะพระเยซูมาเพื่อที่จะรับโทษบาปที่ไม้กางเขนสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนเพื่อ ชำระล้างบาปให้กับมนุษย์เพื่อที่จะให้มนุษย์เนี่ยที่ แตกหักจากพระเจ้าแยกจากพระเจ้าเนี่ยกลับมา คืนดีกับพระเจ้ามามีสายสัมพันธ์กับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง บทที่7พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายนะครับพระองค์ไม่ได้ตายแล้วตายเลยแต่พระองค์ทรง เป็นขึ้นจากความตายพระองค์ทรงพระชนอยู่นะครับคนที่เชื่อในพระเยซูก็ จะมีชัยชนะเหนือความตาย ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจะเป็นขึ้นจากความตายแล้วก็รับ ชีวิตใหม่นะ รับร่างกายฝ่ายวิญญาณ บทที่8พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายแล้วพระเยซูอยู่ไหนพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์นะครับก็นำพระคัมภีร์ที่พระเยซูขึ้นสู่สวรรค์แล้วก็คนที่เชื่อในพระเยซูก็จะได้ไปสวรรค์ขึ้นสวรรค์เหมือนกับพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับบทที่9อธิษฐานดูแลแบ่งปันนี่ก็เป็นบทเรียนที่ ฝึกให้สมาชิกกลุ่มของเราเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยคนที่ยังไม่ได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐของพระเยซู นะอธิษฐานเผื่อเขาแล้วก็ดูแลใจใส่แล้วก็แบ่งปันข่าวประเสริฐให้กับเขา บทที่10เมืองสวรรค์เมืองสวรรค์ที่พระเยซูไปนั้นเป็นอย่างไรนะครับก็เป็นบทเรียนที่ทำให้เห็นภาพของเมืองสวรรค์ที่พระเจ้าจะเตรียมเป็นสถานที่ที่พระองค์ทรงจะเตรียมให้กับทุกคนที่เชื่อในพระเยซูพระเยซูตรัสว่าพระองค์อยู่ที่ไหนผู้ที่เชื่อในพระองค์จะอยู่กับพระองค์ที่นั่นด้วยนะครับนั่นคือแผ่นดินสวรรค์ โจรผู้ไม่คู่ควรนะบทที่11ก็เป็นอีกบทหนึ่งที่ ให้ พี่น้องกลุ่มพี่น้องสมาชิกกลุ่มเนี่ยได้รู้ว่า โดยการกระทำดีเนี่ยโจรคนนี้ไม่สามารถที่จะลงจาก ไม้กางเขนเพื่อทำความดีก่อนตายเนี่ยได้เลยนะเพราะว่า โจรผู้นี้กำลังถูกประหารชีวิต อีกไม่กี่นาที ไม่กี่ ชั่วโมงนาทีก็จะต้องตายแล้ว แต่ในชั่วโมงนั้นวินาทีนั้นเขาเชื่อว่าพระเยซูสามารถช่วยเขาได้เขาขอให้พระเยซูช่วย อย่าลืมเขาเขาก็ได้รับความรอดพระเยซูบอกว่าเขาจะได้ไปอยู่กับพระองค์อย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าใช้มาตรฐานความดีโจรผู้นี้ไม่มีสิทธิ์ได้เข้าสวรรค์แต่ด้วยความเชื่อในพระเยซูเขาจึงได้เข้าสวรรค์12สร้างให้สมบูรณ์แบบก็เป็นบทเรียนหนึ่งที่ ต้องการให้ผู้เรียนเนี่ยได้รู้ว่าด้วยการกระทำดีของมนุษย์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเป็นคนสมบูรณ์แบบได้เลยนะครับเราไม่สามารถที่จะไปสวรรค์ด้วยการกระทำดีของเราเลยแต่พระเยซูมาเพื่อที่จะให้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ เป็นชีวิตที่ครบถ้วนเรามีชีวิตที่สมบูรณ์แบบโดยพระเยซูไม่ใช่ด้วยความเป็นมนุษย์หรือการกระทำของมนุษย์บทที่13เศรษฐีกับลาซารัส เป้าหมายปลายทางชีวิตของทุกคนก็คือ2ปลายทางนี้นะก็คือ นรกแล้วก็สวรรค์ถ้าต้องการไปสวรรค์ต้องพึ่งในพระเยซูเพราะว่าในพระคัมภีร์ก็สอนชัดเจนว่าใครที่จะไปสวรรค์เลือกที่จะไปสวรรค์มีทางเดียวคือทางพระเยซูนะครับนี่ก็คือ8บทเรียนนะความมั่นใจในความรอดเราก็ให้ข้อมูลกับพวกเขาจนครบถ้วนแล้วนะครับเขาก็มีข้อมูลเพียงพอที่จะตัดสินใจที่จะเชื่อในข่าวประเสริฐเชื่อในพระเยซูแล้วเราไปสู่การเป็นสาวกเร่งด่วนนะครับการสร้างสาวกเร่งด่วนอีก15บทเรียน นะครับเริ่มตั้งแต่บทที่14ก็คือการบัพติศมา เป็นการ ให้สมาชิกกลุ่มของเราเนี่ยตัดสินใจที่จะติดตามพระเยซูประกาศความเชื่อด้วยพิธีบัพติศมาในน้ำทิ้งชีวิตเก่าแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ บทที่15การข่มเหงเมื่อเริ่มต้นติดตามพระเยซูคุณจะเจอการข่มเหงอย่างแน่นอน บทที่16การกลับใจใหม่ก็คือกลับใจจากวิถีชีวิตเดิมนะครับความเชื่อเดิมเนี่ยมาสู่วิถีชีวิตใหม่ในทางของพระเยซูในทางที่ถูกต้อง ฝึกในเรื่องของการอ่านพระคัมภีร์นะบทที่17ว่าเขาจะอ่านพระคัมภีร์อย่างไรนะครับบทที่18ฝึกในเรื่องของการอธิษฐานนะอธิษฐานอย่างไร บทที่19การเพียรพยายามเล่าประสบการณ์ชีวิตที่พระเยซูคริสต์เปลี่ยนแปลงพระเยซูคริสต์ให้ชีวิตใหม่เนี่ยกับคนอื่นการประกาศนะครับฝึกในการประกาศข่าวประเสริฐให้กับคนก็เป็นการประกาศอย่างง่ายๆนะครับ21ตามหาแกะที่หลงก็คือรายชื่อคนที่ยังไม่เชื่อเนี่ย ที่เราจะไปประกาศกับเขาจะนำข่าวประเสริฐไปเล่าไปเริ่มกลุ่มมิตรภาพเขาเขาคือใครอยู่ที่ไหนเราก็จะสอนว่าหารายชื่อนั้นหาอย่างไรนะครับบทที่22นะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เป็นเรื่องที่เมื่อเรา เชื่อในพระเยซูเราก็จะดำเนินชีวิตกับพระเยซูและผู้ที่จะช่วยเราแล้วก็นำเราคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราในหลายๆเรื่องนะครับ ชีวิตใหม่ในพระเยซูชีวิตในพระเยซูคริสต์จากเดิมที่เราไม่มีพระเยซูเราใช้กำลังใช้ ความเป็นมนุษย์เนี่ยนะเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆบางทีก็หดหู่ท้อแท้เหนื่อยใจแต่เมื่อเรามีชีวิตอยู่ในพระเยซูพระเยซูคริสต์เติมเต็มแล้วก็ให้เรามีชีวิตที่ ไม่เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ ดีมากๆนะครับการทดลองการดำเนินชีวิตติดตามพระเยซูจะเจอกับการทดลองแน่นอนนะครับเราจะชนะอย่างไรการรักษานะ ให้เชื่อในการเยียวยารักษาเชื่อในการ เชื่อในฤทธิ์อำนาจของพระเยซูในการรักษาฤทธิ์อำนาจเหนือวิญญาณชั่ว นะครับวิญญาณล่อลวงทั้งหลายที่ผู้คนมักจะกลัวเนี่ยนะให้เขามั่นใจว่าพระเยซูคริสต์มีฤทธิ์อำนาจเหนือวิญญาณชั่วเหล่านั้นชัยชนะเหนือความกลัวนะครับนะมีความกลัวที่เข้ามากลัวนู่นนั่นนี่นะก็บทเรียนนี้จะช่วยให้เขา มีชัยชนะเหนือความกลัวเหล่านั้นนะครับชีวิตที่ถูกตรึงแล้วนะชีวิตเก่าไม่มีแล้วมีชีวิตใหม่ในพระเยซูเท่านั้นนี่คือ15บทเรียน เป็นการสร้างสาวกเร่งด่วนนะครับจากนั้นก็ไปสู่บทเรียนที่29นะครับ นะอีก3บทเรียนเนาะ การกลายเป็นคริสตจักรนะครับนะกลายเป็นคริสตจักรตาม คุณสมบัติของคริสตจักรใน ยุคแรกในพระคัมภีร์นะครับว่า กลุ่มผู้เชื่อคริสตจักรยุคแรกเนี่ยเขาทำอะไรบ้างถ้ากลุ่มของเรา ทำตามแบบนั้นมีคุณสมบัติแบบนั้นเราก็ทำหน้าที่ของการเป็นคริสตจักรแล้วเนาะแล้วก็ในคริสตจักรมีพิธีมหาสนิทมีการถวายเนาะมีการให้มีการ ร่วมนะในการที่จะมีส่วนในคริสตจักรนะครับ3บทเรียนเนาะการกลายเป็นคริสตจักรแล้วก็อีก5บทเรียนสุดท้ายนะครับ เป็นการสร้างสาวกตลอดชีพจากนี้ไปคนที่ จะติดตามพระเยซูจะต้องอ่านพระคัมภีร์เป็นนะเริ่มตั้งแต่บทที่32ไปนะครับคำพูดที่หาใครเปรียบไม่ได้คือพระคัมภีร์นั่นเองนะครับพระวจนะคำของพระเจ้าฝึกให้เขามีความมั่นใจในถ้อยคำของพระเจ้าว่าเป็นถ้อยคำที่ไม่มีถ้อยคำไหนที่ ดีมากไปกว่าพระคัมภีร์แล้ว33ก็คือการบันทึกเฝ้าเดี่ยวนั่นเองนะการบันทึกฝ่ายวิญญาณว่าเราจะบันทึกอย่างไรนะครับแต่ละวันแต่ละเรื่องที่เราอ่านนะครับอ่านอย่างไรบันทึกอย่างไรแล้วก็บทที่34ก็คือไม่ใช่เพียงแค่อ่านพระคัมภีร์นะบันทึกเฝ้าเดี่ยวแต่จะต้องทำตามด้วยนะครับเอาไปทำตามมีพระคัมภีร์ข้อไหนที่เอาไปทำตามนะตั้งใจไปทำตามเอาไปแบ่งปันเล่าให้กันและกันฟังหลังจากนั้นแล้วบทที่35อีกครั้งหนึ่งเราเจอกันเอาบทพระคัมภีร์ที่เอาไปทำตามเนี่ยเกิดผลอย่างไรก็มาแบ่งปันนะการเกิดผลเมื่อทำตามพระคัมภีร์แล้วพระคัมภีร์ข้อใหม่ที่กำลังอ่านแล้วจะทำตามคืออะไร แล้วก็จะต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับบทที่36บทสุดท้ายก็คือการ continue หรือการสร้างบทเรียนจากการอ่านพระคัมภีร์นะ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้ว สาวกของพระเยซูก็สามารถที่จะอ่านพระคัมภีร์ด้วยตัวเองแล้วก็สร้างบทเรียนของตัวเองได้แล้วก็จะมีบทเรียนที่จะใช้แบ่งปันเล่าแล้วก็ประกาศเรื่องราวของพระเยซูข่าวประเสริฐหรือความจริงในพระคัมภีร์ให้กับทุกคนได้นะครับตลอดชีพเลยฉะนั้นนี่คือ สิ่งที่ผมรู้สึกว่าตอบโจทย์แล้วก็เป็นสิ่งที่อยากจะเห็นมันเกิดขึ้นจริงๆในคริสตจักรนะครับคริสเตียนทุกคนจะต้องเป็นสาวกของพระเยซูแล้วก็อ่านพระคัมภีร์แล้วก็ทำตามพระคัมภีร์เป็นแล้วก็มีประสบการณ์ในการทำตามพระคัมภีร์จริงๆเอเมนนะครับฉะนั้น TCP จึงเป็นการปฏิวัติการสร้างสาวก นะไม่ใช่เป็นการเรียนพระคัมภีร์การอ่านพระคัมภีร์ปกติทั่วๆไปแต่ว่าเป็นการปฏิวัติการสร้างสาวกไม่ใช่ทฤษฎีแต่เป็นเรื่องของการลงมือทำจริงและเกิดผลจริง ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนที่จะบรรลุเป้าหมายตาม วัตถุประสงค์ของบทเรียนกลุ่มมิตรภาพครับขอพระเจ้าอวยพรครับ